นัทนะครับผม
เกษตรกรโอ
คุณมนัสนี่เป็นเจ้าของแปลง ทั้งหมดเลยกี่ไร่
เก้าไร่ครับ
มันสำปะหลังนี่นะ เก้าไร่ แล้วพัน
เกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์นี่ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาปลูกกันเยอะไหม
เยอะครับ
แต่มันนี่มันมันหลากหลายนะถ้าคุณมนัสนะมันหลากหลายมากใช่ไหมพี่บันดี
จ้ะ
มันหลายพันธุ์อ่ะ
จ้ะ
อย่างพี่บันดีนี่ก็ปลูกมันเหมือนกัน
ใช่
พันธุ์อะไรมั่ง
เกษตรศาสตร์เหมือนกัน
เหมือนกัน
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
บางพื้นที่นี่เขาปลูกกันโอ้สารพัดเลยนะเราบางทีเราจำไม่ได้เลยนะอย่างพี่ยงยุ่นจำพันธุ์มันไม่ได้เพราะมันเยอะเพราะว่าบางทีแต่ละพื้นที่อาจจะตั้งพันธุ์ขึ้นมาเองอะไรเองนะฮะแต่พันธุ์ที่นี่คนที่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้
จ้ะ
พันธุ์นี้ เป็นส่วนใหญ่
จ้ะ
ใช่ไหมครับเป็นส่วนใหญ่เลยอ่า มันสำปะหลังแปลงเนี้ย ได้กี่วันแล้วครับ ที่เนี่ยต้น
จ้ะ
เดือนเดือนยี่สิบเจ็ดวัน
ขนาดนี้ วันนี้ถอนมาด้วยนะฮะเนี่ยวันนี้เนี่ยมีหัวแล้วนะฮะเป็นกับยี่สิบเจ็ดวัน
จ้า
ครับผม ครับ
โอ้ผมว่าถ้ายี่สิบเจ็ดวันมันคงเป็นไปไม่ได้นะโตขนาดนี้ใช่ไหมครับ
เจ้าของแปลงก็ว่าตอบเนาะ
อ๋อ มันแปลงนี้ก็คือยี่เดือนกับยี่สิบเจ็ดวันผู้ชม
จ้า
นะครับผมซุปเปอร์พรีเมียมตัวนี้นะครับซุปเปอร์ตัวนี้ใหม่ล่าสุดของบริษัทโอทูคุณมนัสได้เอามาฉีด
จ้ะ
ครับผม
ใช่ไหมครับได้เอามาฉีดกี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งแล้วครับ
ได้ฉีดซุปเปอร์ของเรานะครับสองครั้งแล้วนะฮะอ่ายี่เดือนกับยี่สิบเจ็ดวันนะครับผมเราไปถอนมานะฮะก็มาดูว่าเออต้นนี้นะครับก็หัวมันก็โอเคเลยคือคืออันนี้มันไม่แปลกใจหรอกเพราะเดือนกว่าๆนะมันมีหัวขนาดนี้บางพื้นที่บางพื้นที่เขาบอกว่าคนภาคอีสานเนี่ยจะ ถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราต้องปลูกเลยนะ ปลูกมันต่อ
จ้ะปลูกมันต่อ
ครับ
เอาแล้วปลูกมันต่อแล้วคือถึงฤดูทำนาแล้วมันมัน มันได้กี่เดือน
หกเดือนครับ
หกเดือนหรือเจ็ดเดือน
สี่สี่เดือนถึงห้าเดือน
หกเดือนหกเดือนนี่ต้องถอนแล้วใช่ไหม
ถอน
ครับ
เอาแล้วมันมันมีแป้งเหรอครับ
มีแต่กี้บ่มีแล้วใส่โอทูมันก็ต้องมีแป้ง
มี ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่หันมาใช้
โรงงานเขาก็ยอมรับ
โอทูครับ
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ว่า
ครับ
ก็คนคนแถวนี้ก็ส่วนก็มามาเน้นเรื่องทำนาเสร็จแล้วก็มาปลูกมัน
จ้ะจ้ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันมันทนแล้งอ่ะ
จ้ะ
อ๋อก็เลยไม่คือก็อย่างอื่นมันก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าพวกจะปลูกผักปลูกอะไรมันมันไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมฮะ
บ่มีน้ำ จ้ะ
ก่อนก่อนที่จะจะมาพื้นที่ตรงเนี้ยก่อนที่จะมาปลูกมันเนี่ยปลูกอะไรมาก่อนไหม
แต่ก่อนเป็นยูคา
ยูคา เอายูคาออก
อ๋อ ปลูกยูคา
อ่า
ครับ
พอโค่นยูคาออกแล้ว
ตัดยูคาออก
ปลูกมัน
ปลูกมัน
มันมาได้สามปี
เขาบอกว่าหลายๆพื้นที่นะไอ้แปลงไหนที่เขาบอกว่าที่ทำทำต้นยูคานะพี่มนัส จะไม่ค่อย ดินตรงนั้นจะมันไม่ค่อยดีนะพี่ยงยิ่ง แต่เขาบอกว่ามันเป็นมันมีตัวสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ใบยูคา มันทำให้อ่า
ทำให้ดินจืด
ดินมันจืดใช่ไหม
จ้ะ
โอ้แต่ที่นี่ดีนะเนี่ย
ปีที่แรกก็บ่ก็บ่เท่าใดดอก
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เอาตัวนี้ล่ะมาใส่
อ่า
เออมาใส่มันก็ดีขึ้นดีขึ้น
เขากล้าลองพื้นค่ะ
ความบ่กล้าเม็ดพร้อม
ความกล้าเป็นไงถามจริง
ดี
ดินร่วนซุยครับ
อ่า
ดินจะไม่แห้งไม่อะไรครับ
ดินนุ่มดิน
ดินมันจะร่วนซุย
อ่าแต่ก่อนนี่ครับบอกว่าถ้าแรงๆอย่างนี้นะแข็งโป๊กเลย
ชุ่ม
จ้ะ
ใช่ครับ
อ่าแต่นี่ตะกุยตะกุยตะกุยได้สบาย
เอามือกวดกวดกวดกับดินกระจายกันมันเป็นดินร่วนซุย
อ่าแสดงว่ามันไปปรับดินให้กับเรา
จ้าจ้า
ใช่ไหมครับ
จ้า
อืมอย่างอย่างของ
เบิ่งแหน่ต้นมันเฮา
คุณพี่อ่ะ ก็ปลูกมันสำปะหลังเหมือนกัน
ครับปลูกมันสำปะหลังเหมือนกันครับ
อ้าวที่นี่เขาบอกว่าตัวเม็ดของ โอ ทู นี่สุดยอดเลย
ครับผม
ใช้กันเยอะ
จ้ะ
ครับใช้กันเยอะครับ
ถูกไหมครับ
จ้ะ
อืมนะครับผู้ชมครับนี่แหละครับคือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท โอ ทู ของเรานะครับใช้กับมันสำปะหลังนะครับผมแต่แปลงนี้ก็คือได้ใช้ โอ ทู ฟาวก้าแบบเม็ดนะครับ
ครับ
เพื่อน
อ่ารองพื้นนะครับรองพื้นทั้งหมดเก้าไร่ รองพื้นไป
หกกระสอบ
หกกระสอบหกกระสอบก็ก็มีอ่าปุ๋ยเคมีด้วย
นิดหน่อย
อ่าก็กี่กระสอบครับ
สองกระสอบ
สองกระสอบนะฮะคลุกเคล้าแล้วก็หว่านหว่านเสร็จแล้วก็
จ้ะ
ไถ
จ้ะ
ไถกบไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ชักล่องนะฮะนี่คือท่อนพันธุ์แค่นี้เองนะ ถูกไหมฮะนี่คือท่อนพันธุ์ใช่ไหมที่โดนตัดไอ้ที่ตัด
จ้ะ
ครับ
มาปลูก
จ้ะ
อ่าอันนี้คือได้ได้แช่ด้วย
เริ่มสิบเซนแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าได้แช่ด้วยนะครับผมอ่าเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันนะฮะก็ขึ้นมายาว นี่ฮะ นี่ฮะนี่คือมีคือที่เอามาปลูกก็แค่นี้เองนะฮะนิดเดียวแค่นี้แต่หัวที่ออกมานะฮะเห็นผลชัดเจนเลยนะครับผมอันนี้อีกสิบเดือน จะขนาดไหนอันนี้ต้องมาต้องมาตามผลกันอีกแล้วเนี่ยนะอ่าวันวันที่จะถอนเนี่ยมันต้องดูแล้วว่าระหว่างอ่าเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันที่เรามาพูดมาคุยกันไว้นะฮะกับอีกสิบเดือนที่จะถอนนะฮะว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแต่ที่อ่าคุณมนัสกับคุณพี่บอกว่าจะพอไหนเขาเท่าอะไรเท่าเท่าแขนเท่าขาเหรอ
เท่าแขน
เท่า
อืม
เท่าขา
แขนเท่า
ไม่ได้โม้นะ
จ้า
ไม่ได้โม้ครับให้ตามมาดูครับ
ตามมาดูได้เลยใช่ไหม
ตามมาดูได้เลยครับ
อันนี้อันนี้เราเราต้องเราดูดูสภาพของของมันสำปะหลังแล้วมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
จ้ะ
นะฮะชัดเจนอยู่แล้วปลื้มนะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของโอทูมาสองปีแล้วนี่
ครับ ครับ
จ้ะ
ครับดีจริงๆครับยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยมเลย
เยี่ยม
ครับ
นะฮะ ก็ เห็นแล้วก็เห็นมีบอกว่าได้บอกคนอื่นเขาด้วย
จ้ะ
ครับครับ
บอกต่อๆกันไป
จ้ะ
นะฮะไม่ไม่ต้องว่าใช้ดีแล้วใช้อยู่คนเดียว นะแต่เห็นหลายๆคนขี่รถผ่านมาเป็นไงเห็นมันสำปะหลัง
นึก
เป็นไง
นึกว่าแปลงสาธิต
โอ้โหโอ้โหทุกคนเลยใช่ไหม
ครับผม
เออนะอันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับกับพี่น้องเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูของเราอ่าได้มันสำปะหลังที่สวยงามใช้มาก็สองปีละนะครับเข้าปีที่สามนี้อ่าปีนี้ก็ได้ใช้ตัวซูเปอร์ของเราแปลงนี้โดยตรงเลยนะครับผมมีอะไรที่จะฝากพี่น้องเกษตรกรไหมโซนเนี้ยเผื่อว่าเขาดูรายการอยู่อ่ะอ่าฝากอะไรดีๆกับกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อเขาอยากจะได้ใช้อ่ะ
ปากเจ้า
อ่า
ครับ
นะฮะ
ก็ขอฝากพี่น้องเพื่อนเกษตรกร
ครับ
ทุกทุกท่านนะครับให้ผลิตภัณฑ์ของ โอ ทู ของเรานะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ย ฟาโวก้าอัดเม็ดดีจริงๆครับ นี่แหละครับ
ซุปเปอร์
ที่เห็นอยู่นี่แหละคือ
เห็นเห็นเลยฮะดูนะฮะ
ครับดูเลยครับ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็นสารปรับสภาพดิน
ครับ
นะครับผม
ทำให้อุ้มน้ำครับทำให้ดินอุ้มน้ำร่วนซุยแล้วก็มีความชุ่มชื้น
อ่า ดูใบดิฮะดูใบ อ่ะดูใบมันดูใบฉีดไปดูใบเป็นไงคุณมนัส
ครับ
ครับ ใบใหญ่ครับ
ใบใหญ่ใบใหญ่
ใบใหญ่
หนา
แล้วเป็นเงาเลย
จ้ะ
ครับ
อ๋อใบใหญ่แล้วเงานะครับผมนะฮะมันมีความชุ่มชื้นแล้วหนาด้วย นะฮะหนาด้วยเนาะก็ฝากไว้นะครับพี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูของเราไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังก็ทุกอย่างนะครับใช้ได้หมดอยู่ในขวดเดียวนี้นะครับผมก็โทรเข้ามานะฮะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับผมสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมยิ่งครับเป็นพื้นที่แล้งๆอย่างนี้แล้วเอาโอทูซุปเปอร์ของเราเนี่ยมาใช้แล้วได้ผลอย่างนี้ก็น่าจะเอาไปลองดูนะครับเผื่อว่าต้นไหนที่ท่านปลูกแล้วจะสวยงามอย่างที่เห็นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ
รวยขึ้นทุกวันเกษตรกรโอทู โอทูโอทูโอทู
ผมและทีมงาน ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านเลยเนาะ
โอ ทูยิ่งใช้ยิ่งรวย
ที่มาให้ข้อมูลนะฮะ
คุ้มเกินราคาจริงด้วย
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทู ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์
ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย
ใช้กับ มันสำปะหลังนะครับ นะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
เกษตรกรโอทู
ทีนี้มาดูไร่แฝงมั่งเหมือนเดิม
ครับ
ติดทำกี่ไร่เนี่ย
สิบไร่ครับ
สิบไร่โอ้หมอทุกหูทุกตาเลยนะเขียวไปหมดเลยออกลูกเหมือนกันหมดเลย เนี่ยแฝงจับไม่ได้ครับท่านผู้ชมถ้าจับแล้วคัน
ออกแทบทุกข้อครับ
แต่ว่าลูกเนี่ยยุบไปหมดเลย
ครับ
แต่แต่คุณฉลองบอกว่าวิธีการใช้แตกต่างกับฟักทองไหม
วิธีการใช้ก็ มันไม่แตกต่างกับฟักทองหรอกครับเพราะเราเอามาใช้พร้อมกันปลูกระยะเดียวกันครับ
พร้อมกันปลูกระยะเดียวกันแต่วิธีการออกลูกอันไหนช้าอันไหนเร็ว
วิธีการออกลูกฟักทองจะออกลูกเร็วกว่า
เร็วฝ่า
แฝงจะออกลูกช้ากว่าครับ
อ๋อเป็นเป็นที่ว่าแฝงเนี่ย ช้าฝ่าฟักทองประมาณ
ช้ากว่าฟักทอง
ประมาณถึงเดือนไหม
ก็ถ้าช้ากว่าเป็นเดือนนะครับกว่าจะแก่
อ๋อ
ตัดได้
แล้วตอนนี้แฝงราคา เท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าเป็นแฝงอ่อนก็น่าจะอยู่ประมาณสิบห้าบาทครับ
ห้าบาทแล้วลูกหนึ่งประมาณสามโลสองโล
ถ้าแฝงอ่อนเราต้องเก็บ
แล้วแฝงนี่
ประมาณ สิบสองลูกโล
อ๋อสิบสองลูกโลใช่ไหมใหญ่ไม่ได้ใหญ่ก็ขายไม่ได้ใช่ป่ะแล้วถ้าเป็นแฝงแก่
ครับ ใหญ่ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นแฝงแก่ก็ลูกหนึ่งตกประมาณสิบโล
แล้วก็ต้องแบกใช่ไหม
ก็ต้องแบก
ต้องท่านผู้ชมลองคิดดูสิบโลอ่ะสิบโลป้าติ๋มก็แบกไม่ไหวแน่นอน
ครับ
คนงานบอกว่าเดี๋ยวถ้าเป็นสิบโลอ่ะต้องเอารถน่ะมาลากใช่ป่ะ แล้ว
มันต้องใช้รถลาก
แล้วแฝงก็ดกใช่ไหมคุณฉลอง
ถ้าดก
แล้วข้างๆเนี่ยมีป่าแมลงพวกอะไรเนี่ยมันมารบกวนเยอะไหม
มันก็ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ
ไม่มากเท่าที่ควรนะแต่ว่าก็มีบ้าง
จะมีบ้าง
มีไหมที่ว่าแมลงเนี่ยเอาไม่อยู่อ่ะถ้าฉีดซุปเปอร์เนี่ยเอาแมลงไม่อยู่แล้วคุณก็เอาตัวอื่นมาใช้
ก็ไม่น่าจะค่อยมีเท่าไหร่ละครับ
มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าฉีดตัวนี้แล้ว
อ่าก็
ใบมันจะเป็นขนเนี่ยป้าติ๋มก็ไม่กล้าจับนะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้นี่เผลอจับไปเนี่ย
ครับ แล้วก็
ทิ่มเลือดออกเลย
ตั้งแต่ไม่เคยใช้เพราะไอ้พวกหนอนชอนบงชอนใบนี่มันจะมีเยอะแต่พอใช้ไปแล้วนี่มันก็ลดอัตราลงมาน้อยหน่อยก็เหลือน้อยเลยแทบไม่มีครับ
มีเยอะ น้อยลดน้อยแทบไม่มีเลยนะคุณฉลองนะเนี่ยขนาดนี้มาทำมาทำเค้กตอนเนี้ย
อ่าครับ ครับ
แดดไม่ค่อยมีปกติถ้าแดดไม่มีเนี่ยแมลงจะเยอะ
ครับ ครับ
แต่วันเนี้ยไม่มีแมลงเลยนะ
แต่ที่ไร่ผมพึ่งเยอะ
ผึ้งอ๋อเพราะชอบเกสรเกสรเนี่ยเกสรดอกไม้ใช่ไหม
พึ่งมาตอมต่อเกสรเยอะ ถือว่าติดลูกดก
อืมป้าติ๋มก็เห็นแล้วโอ้โห
เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เคมีเท่าไหร่
โอ้ใช่ประทับใจเลยเพราะว่าเห็นคุณฉลองปีนี้คุณฉลองต้องรวยแน่ๆ
ครับ อ่าขอให้สมพรปาก
ถ้าสมมุติว่าถ้ารวยคุณฉลองบอกว่าจะซื้อนี่เป็นสิบชุดเลย
ครับ
โอ้ป้าติ๋มก็ขอให้คุณฉลองรวยๆนะ
ครับ
อ่า
ขอให้สมพรปาก
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวก็รบกวนคุณฉลองเท่านี้เพราะว่าคุณฉลองต้องไปทำธุระเห็นว่าจะไปดูแตงโมอีกส่วนหนึ่ง
ครับ ก็ช่องไปดูแตงโมอีกครับ
โอ้โหทำแตงโมทำถั่วทำทำทุกอย่างเลยนี่ยังไม่แต่งงานนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> ป้าติ๋มก็คิดว่าจะหาคู่ของให้คุณฉลองแต่ว่าเดี๋ยวถ้าตัดแฟงฟักทองแตงโม
ครับ
ยังมีถั่วฝักยาวด้วย
มีครับ
โอ้โหตอนนี้ราคาดีทุกอย่างเลยเดี๋ยวถ้าตัด
แล้ววันนี้เพิ่งเริ่มปลูกใหม่ก็มีถั่วฝักยาว
โอ้ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าตัดแล้วป้าติ๋มจะมาเก็บภาพให้ดูว่า
ครับ
ได้เท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่
ครับ
มันจะประหยัดตอนที่คุณฉลองใช้เคมีที่ผ่านมาหรือเปล่าใช่ปะ
ครับ
ตอนนี้แสดงว่าคุณฉลองประทับใจแล้ว
ประทับใจแล้วครับ
อ๋อประทับใจแล้วนะบอกท่านผู้ชมเลยว่าโอทูเนี่ยต้องต้องใช้ให้ได้ใช้แล้วไม่มีความผิดหวังแน่นอน บอกท่านผู้ชมเลยว่าซุปเปอร์ตัวเนี้ย
ซุปเปอร์โอทู
ใช้แล้ว
ท่านผู้ชมที่อยากต้องการใช้ใช้ได้แน่นอนครับผมทดลองใช้มาแล้ว ได้ผลแน่นอน
ปลอดภัย ปลอดภัยกับผู้ใช้
ปลอดภัยกับผู้ใช้
แล้วก็
แล้ว
ผู้ผู้ผู้กินผู้บริโภค
ผู้บริโภคก็ปลอดภัยครับ
ก็ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัย
สิ่งแวดล้อมปลอดภัยทุกที่ครับ
นี่อ๋อนี่คุณฉลองถ้าเราฉีดเคมีตัวเนี้ยถ้าฉีดวันเนี้ยก็แกงไม่ได้กินไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าฉีดโอทูเนี่ยถ้าป้าติ๋มจะกิน
แต่ถ้าฉีดโอทูวันนี้แกงได้เลย
เดี๋ยวเก็บไปแกงได้เลย
ครับ
<laughs> แน่นอนที่สุดสำหรับวันนี้ป้าติ๋มก็รบกวนคุณฉลองเท่านี้เพราะคุณฉลองจะไปทำธุระ
ครับ
ป้าติ๋มก็ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม สาระดีๆ เนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ก็มีกับป้าติ๋มก็ได้รับความรู้จากเกษตรกรที่ว่าเขาได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูมาใช้เขาใช้ดีป้าติ๋มเป็นตัวแทนที่เอามาให้เขาใช้ป้าติ๋มก็ชื่นใจนะขอป้าติ๋มก็ขอฝากซุปเปอร์พรีเมียมกับท่านผู้ชมไว้ด้วยว่าถ้าใครสนใจอยากจะใช้โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี่เลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงป้าติ๋มรอท่านผู้ชมอยู่โทรได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษตู้ซุปเปอร์พรีเมียมหนึ่งขวดป้าติ๋มแถมเสื้อให้หนึ่งตัวรีบโทรนะจ๊ะจัดส่งฟรีทั่วประเทศจ้าสำหรับวันนี้ป้าติ๋มขอขอบคุณมากค่ะสวัสดี
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย